สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่วินมา พามาส่องเลขเจ้าแม่นะครับ ก็ มีอยู่หลายจุดนะครับที่พี่วินเห็นอยู่นะครับเพื่อนๆ อันนี้ที่เขาทาแป้งไว้เนี่ย มันก็จะมีอยู่จุดหนึ่งที่เห็นนะครับ เดี๋ยวก็พี่วินก็จะซูมไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับเพื่อนๆ อันนี้ที่เขามาลูบกันบ่อยๆนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเห็นเป็นตัวเลขนะครับ แต่พี่วินก็เห็นแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆ นี่ จะแพนไปให้ดูกันช้าๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนถ้าแบบ ชอบใจหรือว่ายังไง แล้วก็กด stop ภาพไว้ได้นะครับ แคปหน้าจอไว้ได้แล้วก็มาซูมดูนะครับ ก็ใกล้วันแล้วนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่ ชัดเจนนะครับ ถ้าพี่วินเห็นเนี่ยก็มี0นะครับ มี0มี9นะครับถ้าพี่วินเห็นเนี่ยนะครับเพื่อนๆนี่ครับตามที่พี่วินชี้ให้ดูนะครับนี่ นี่เห็นไหม นี่ นี่เห็นไหมเพื่อนๆก็ใครชอบแบบไหนก็ตามนะครับใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ เพื่อนๆก็พี่วินก็ มาเป็น guideline เพื่อนๆนะครับ ได้เสี่ยงกันทายกันไปขำๆนะครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับเพื่อนๆติดตามรับชมพี่วินนะครับเนี่ยไงก็มาเสี่ยงโชคกันนะครับนี่ นี่เต็มๆเลย